คนบรรยากาศยามเย็น ดูสิมันถ่ายได้ไม่ชัดอะที่จริงแล้วพระอาทิตย์มันกลม ส้มๆเลยนะ แต่ว่าพอถ่ายออกมาเป็นสีขาวๆ เรากะจะถ่ายให้ทุกคนเห็นบรรยากาศตอนเย็นสักหน่อย ดันไม่เป็นสีส้มดันเป็นสีขาว 6 โมงกว่าแล้ว ตอนนี้ไก่ก็จะเข้านอนไก่กินอาหารมื้อเย็นเสร็จก็จะไปนอนกันแล้ว ส่วนนี่ ขาปูเมียว ขาปูไปแล้ว ไปหาพี่น้องกาแฟเมียว ขาปูจะมาไหมเมียวเมียวดมหาอะไรก็ไม่รู้ สงสัยดมหาอาหารเมื่อกี้ที่พอดีกินตรงนั้นน่ะแหละวิ่งดุกดิกดุกดิกไปแล้วนะเฮ้ยข้าวโพดอันนี้ก็ไม่ได้กินหรอก สวนฟักทอง ฟักทองก็ประมาณนี้ อันนี้เราปลูกที่พื้นแม่บอกว่า พอปลูกอย่างนี้แล้วมันต้องพอเดินไปเดินมา มันจะทำให้ฟักทองเสียลูกฟักทอง พอดีก็ไปนอนนุ่น นอนอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้น พระอาทิตย์ก็ตกดินไปละ แม่กำลังเก็บต้นกล้าไปปลูก ส่วนไก่พวกนี้ก็เข้ามาแบบไม่ได้รับเชิญ เวลาเข้ามาเนี่ยเข้าเป็นนะ แต่เวลาออกนี่ออกไม่เป็น เอาซะเรานี่หงุดหงิดโมโหใหญ่เลย ตอนเข้ามานี่ฉลาดเข้ามาก แต่ตอนออกนี้ไม่มีตัวไหนออกถูกเลย ฮ่าอะอย่างนี้ต้องเรียกว่าอะไร สมองไก่เหรอ ก็ไม่นะ ไก่นี่ไปไล่หากินที่นู่นที่นี่ แต่ก็กลับบ้านถูกนะ แต่ว่าทำไมเวลามันเข้ามาในนี้แล้วมันจะออกไม่ถูกเลยนะเซต้องให้เราจับออกอยู่เรื่อยเลยอ่ะ บ่นไปงั้นแหละ ดูต้น อันนี้มะม่วงที่น้องซื้อเขามา จะได้กินไหมแค่นี้แหละ ทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์ ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว